สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวจี้เครื่องรางบัตรเชิญหุ่นไล่กาฟองสบู่นะ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี หลักของผมนะครับผมปิดไปประมาณ ห้าพัน เพชรนะความสามารถของบัตรเชิญหุ่นไล่กาฟองสบู่นะครับเมื่อทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามก็จะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามหนึ่งคนเป็นหุ่นไล่กาหรือสาบเป็นหุ่นไล่กานั่นเองนะเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันก็จะมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์หลังจากจ่ายเงินค่าเชิญอ่าเจ็ดสิบเปอร์ก็จะเชิญฝ่ายตรงข้ามมาที่ฉันหนึ่งคนนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับตกแลนด์มาร์คของฉันก็จะมีโอกาส หกสิบเปอร์ขังฟองสบู่นะผมเนี่ยจะเล่นกับตำนานโทพาสซัมเมอร์นะซึ่งที่ผมจะเล่นก็มีนะครับบัตรเชิญหุ่นไล่กาฟองสบู่ หมวกระเบิดไทเทเนียม อุปกรณ์เขียนแบบเรือลาดตระเวนวาร์ปนะและก็รองเท้ากักขังยูนิคอร์นเดี๋ยวมาดูกันนะว่าตำนานโทพาสซัมเมอร์เล่นกับบัตรเชิญหุ่นไล่กาฟองสบู่มันจะเป็นยังไงนะครับผม เราลองไปเล่นในลีกกันดูนะไปนะครับผม มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เกรตานะครับ ไปดูกันนะ costume เกรตาอ๋อ costume เกรตาเนี่ยเป็น costume เกล็ดหิมะนะ ใส่หมวกระเบิดมาด้วยใส่ บัตรเชิญหุ่นไล่กาฟองสบู่มาด้วยใส่เกาะลอยฟ้าหลุมดำมาด้วยโอ้โหยังโหดเลยทุกคน ยังโหดเลยเราเลือกป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะกันสามไว้ก่อน <laughs> เออ หาหาปกป้องก่อนปกป้องอยู่ไหนปกป้องอยู่ตรงนี้เนาะ ไป ฟาบอื
สิบสอง
ม
ตกพื้นที่พิเศษ
ปกป้องพื้นที่ วางฟาบแปนว่าไงแปนไม่ติดนะเออ ฟาบอืม
สอง
การ์ดเนี่ยโทพาสซัมเมอร์เนี่ยมีเดินหน้าถอยหลังนะทุกคน
ตก
ฟาบอืม
ตาฉันแล้ว
ฮะ <laughs> แปดไม่ติดนะขึ้นไปเจ็ดสิบเจ็ดเบอร์แล้วหาเรื่องนะเนี่ย สามได้นะ
ตกพื้นที่พิเศษ
อ่าป้องกันพื้นที่ ฟาบอืมเกตหิมะขึ้นนะแต่ว่าตกเมืองปั๊บมันก็ทำลายนะครับป้องกันการเปิดโอลิมปิกด้วยโอ้ยแจ๋ว อ่ากับดักวาง โช ไปมุมไปนี้พิเศษ ฟับเอ
ตกพื้นที่พิเศษ
อ ป้องกันพื้นที่เอ้ยโช เกตหิมะขึ้นโอ้โหเกตหิมะขึ้นโหดว่ะ <laughs> เฮ้ยเปิดเทศกาลได้ไหม เปิดเทศกาลเออคือเราไม่สร้างแลนด์มาร์กนะกลัวหมวกระเบิดเขายิงมาตรงที่ผมเนี่ย ผมไม่วาร์ปแล้วกันเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะโดนใบแดงลิ้นพันกันแล้ว เอาเพื่อน ถอยสิบสองได้
สิบสอง
จะรอดไหมเนี่ย ฉันจะรอดไหมเนี่ย
ตกพื้นที่พิเศษ
เอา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  เอาไง ปั๊บอืม
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่าโดนก๊อปปี้เราติดนะ หลุมดำวางนะครับเปิดเทศกาลทีนึงเฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็น อ่า ถอยผ่านเราไหม จะสาบเราเปล่าของเขาขอดูก่อนนะของเขาอะไร ของเขาบัตรเชิญหุ่นไล่กาฟองสบู่เหมือนกันนะตัดสินใจวาร์ปนะครับวาร์ปนะ อย่านะเพื่อนใจเย็น เปิดเทศกาลนึงติดโขมกันเรานะ อ่าพอพอพอใบแดงนะ ใบแดงนะไม่ไปนะครับมาเราจะทอยผ่านเขาแล้ว ทำไงจะทอยหกได้เนี่ย อ่าหกได้ไหม หกได้นะครับ
หก
ซับอ่า เก็บหิมะขึ้นเอ้าเปิดเทศกาลไม่ได้นะ เลือกกลับพื้นที่ของฉันอ่ากลับพื้นที่ของฉันก่อน ฟับ ยังไง การเปิดโอลิมปิกโอ้โหสุดยอดเลยทุกคนการเปิดโอลิมปิกนะแจ๋ว สาบไหม
สิบสอง
สาบไปทีนึงอ้าวทีนี้แหละไม่การเปิดโอลิมปิกแล้วแปนติดนะ อ่า
แลนด์มาร์ค
กับดักวางโชะแล้วเราก็จะเปิดเทศกาลนะ เปิดเทศกาลเข้าไป
มาร์ค
ยังไง โชะใช้การ์ดไหม ใช้การ์ดเปล่าใช้การ์ดนะโอ้โหไม่ตัดการ์ด <laughs> อยากจะบ้าตายอยากจะบ้าตายตัดการ์ดเจ็ดสิบเปอร์ไม่ตัดเฉยเลย ไม่ไปเดี๋ยวจะสาบนะอ่า สาบลูก
เก้า
โชะเอ้าไม่สาบอืมแปดสิบเปอร์ไม่สาบนะอ่าเลือกนะครับเลือกเดี๋ยวนะ เลือกปกป้องพื้นที่แล้วกันฟาบจากนั้นนะครับผมก็จะ อ่า ลงแลนด์มาร์คของตัวเองฟาบสาบเป็นหุ่นกระบอกนะเออ แล้วเราก็จะเปิดเทศกาลใช่ไหม อ่ากับดักวาง เอ้า <laughs> เดี๋ยวนะ ไปเปิดเทศกาลนะเอาเชิญก่อนก็ได้วะขังฟองสบู่มับเออเรียบร้อย ยอมเพื่อน
ยอด
อืม เขาไม่ยอมนะ เขาไม่ยอมเขาไม่ยอมเขาไม่ยอมเรียบร้อยนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือ
มา เจอกับยอมล่านะ
กันว่าใครจะได้
ถ้าเราเจอกับยอมล่าเนี่ย เราต้องเลือกอป้องกันการ ขโมยมาโบนะ ยอมล่านี่มีขโมยมาโบเนาะ นี่นะอันแรกนะครับป้องกันการขโมยมาโบนะรับฟาบ ม ใส่สลับหลุมดำมาด้วยโอ้ยยังโหดเลย เดินหน้าถอยหลังก็มาโอ้แก้วแก้ว <laughs> เราต้องการป้องกันพื้นที่ โชะ มาทางนี้มาทางนี้ป้องกันพื้นที่โชะ
ตกพื้นที่พิเศษ
อ่า ป้องกันพื้นที่มาตรงไหนดีนะตรงนี้ไหมฟับอืม
ตาฉันแล้ว
แปนไม่ติดนะเออ ฟับ
Double สอง
มัน
ตาฉันแล้ว
มันเดินหน้าถอยหลังไม่ได้เนาะเอ้ยมันเดินหน้าถอยหลังได้แต่ว่ามัน warp ไม่ได้ถ้ามัน warp ได้จะดีมากๆเลยเนี่ยเออสามได้ไหม ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่เออ
เมืองต้องการ
ไปลูกไป มาบอืม
เสี่ยงดวง
เก็บการ์ด อ่า
ตกพื้นที่พิเศษ
ป้องกันพื้นที่มามาแปนต้องติดแล้วนะกี่เปอร์เข้าไปเนี่ยเจ็ดสิบกว่าเปอร์แล้วแปนเออแปนติดนะครับแปนติดนะ เปิดเทศกาลไหมล่ะเปิดเทศกาลทีนึง
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่ากับดักวางไหมล่ะวางโชว์ อ่ากลับเมืองปะเนี่ย ไม่กลับแล้วนะเอายมลา
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
ลงก๊อปปี้แล้วติดนะ ถอยสองมา
สิบสอง
ใจเย็นเพื่อนเอฟเฟกต์มา โลแตกเลยไม่กันนะครับไม่กันเผาเงินนะ ระเบิดลงอ้าวอ้าวอ้าว <laughs> ระเบิดลงนะไปแถวนะครับไปแถว
สร้างแลนด์มาร์ค
ฟับป้องกันการเผาเงินอ่า ดูดหน้าหลังสามช่องดูดไม่ถึงอะดิ ยังไง ยอมลาคิดหนักนะ เบิ้ลสองโอ้โหยังเอายังเอา
ตกพื้นที่พิเศษ
ยังไง กลับเมืองป้องกันอ่านี่ไงป้องกันพื้นที่ป้องกันพื้นที่เออ เสียหมวกไปหนึ่งครั้งนะ เหมือนจะโดนเรียกนะ เฮ้ย <laughs> ใจเย็นยอมลาแหม เราหยอกเล่นเฉยๆเราหยอกเล่นเฉยๆ ถอยหกโอ้ยถอยหกได้ด้วยวาร์ปไปเลยไม่วาร์ปนะครับ ไม่วาร์ปไปลงแท่นนะ เขามีเนเทศไหมเนี่ย
ตก
เขาไม่มีเนเทศนะเราก็ อ่าวาร์ปได้สบายอ่ะ
ใช้การป้องกันไหม
ไม่ป้องกันการเผาเงินนะอืม
ใช้การป้องกัน
ใช้การ์ดไปก่อน เรียกไหมเนี่ย เรียกนิดนึงติดหมวกนะใจเย็นเพื่อนใจเย็น ใบแดงนะ ใจเย็น
ตาฉันแล้ว
ไม่เอาเออเดี๋ยวเราจะ ถอยกลับหลังเพื่อสาบเนาะ ถอยกลับหลังเพื่อสาบเก็บเบิ้ลไว้อยู่ใช่ไหม
สิบ
สาบไปสาบทีนึงเออ overcharge ปะล่ะ overcharge overcharge ทำไงจะ จะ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  <laughs> จะทำอันตรายเขาได้แปดว่าไงแปดไม่ติดนะเดี๋ยวจะสาบนะ สาบไหม สาบไปทีนึงป้องกันนะครับป้องกันอ่า ป้องกันการขโมยมาโบนะ เปิดเทศกาลไปนี่แน่นี่แน่ ขังไหมมับไม่ขังนะครับไม่ขังเพราะว่าบัตรเชิญน่าจะไม่ออก ไม่ตัดการ์ดโอ้โหเจ็ดสเปอร์ไม่ตัดการ์ดอีกแล้ว อืม
พื้นที่พิเศษ
อ่าเลือกป้องกันพื้นที่นะ สาบมันก็บอกไม่ไม่สาบนะ ไหนขอเปิดเทศกาลสักทีดิ ขอเปิดเทศกาลสักทีดิเปิดเทศกาลที่นี่แน่นี่แน่ เอายังไงขายหมวกหลุดเหรอ หมวกหลุดนะกลับเมืองอีกอ้าว งานหยาบแล้วยอมลาเออ สาบมันก็บอกไม่นั่นแหละสาบมันก็บอกนะแล้วก็ เปิดเทศกาลเข้าไปเรียบร้อย
ยอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือ
มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เริ่มก่อน
ตำนาน เทพีไนกี้นะโอ้โหยังเถื่อนเลยทุกคน ยังเถื่อนเลยโหดไปไหนเนี่ยเขาใส่บัตรเชิญหุ่นไล่กาเศรษฐีมานะว้าวว้าวว้าว
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
อ่าใส่ เกาะลอยฟ้าหลุมดำมาใส่รองเท้ากักขังยูนิคอร์นมาโอ้โหยังโหดเลยทุกคน โหดมากโหดมาก เอ้าไม่ปาดาบเหรอ เฮ้ยไนกี้ไม่ปาดาบเฉยเลย
ที่พิเศษ
โอกาสมาแล้วโอกาสมาแล้วถ้าเกิดเขาไม่ปาดาบเงี้ย เบิ้ลซีไป วาร์ปปะเนี่ยวาร์ปนะครับวาร์ป ยังไงครับ มับอืม
สร้างแลนด์มาร์ค
เอฟเฟกต์ไม่มานะโอ้โห ถอยสามไป ไงจ้าไงจ้า เอฟเฟกต์มาไหมเนี่ย เอฟเฟกต์ไม่มาอีกโอ้โห รองเท้ารองเท้ายูนิคอร์นไปมุมหรือแบบหรือไปมุมที่พิเศษนะเอาไม่วาร์ปนะครับเราเลือกป้องกันการขังคุกนะเจอนิกกี้นี่จัดป้องกันการขังคุกก่อนเลยผมจะทอยอ่า จะทอยสี่
สี่
ฟาบ อ่าโอ้ชาร์จ ไปใกล้เข้าไปใกล้ครับฟาบแปนว่าไง
ตาฉันแล้ว
แปนไม่ติดนะ ไหนลองสาบไปดิ ขอสาบหน่อยโชะไปทีนึงสาบนะครับสาบว่าไงแปนแปนติดนะ กลับเมืองไหมเนี่ยไปมุมหรือไปนี่พิเศษไหมไปมุมหรือไปนี่พิเศษนะกับดักว่างนะครับกับดักว่าง เปิดเทศกาลทีนึงเออ จากนั้นเราจะกลับเมือง หรือหรือเราจะไปวางเมืองข้างๆเขาดีนะ อืม กลับเมืองดีกว่านะ
ตกพื้นที่พิเศษ
อ่าโอ้ยชาร์จ โชะ กันเชิญนะกันเชิญเออ เปิดเทศกาลเข้าไปเออ ติดหมวก กลับเมืองอ้าว <laughs> โอ้ไปมุมแล้วอ่ากลับเมืองจากแปนนะครับแปนนะเอ้ยกันเชิญว้าวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราอาจจะถอยกลับหลัง อ่า เปิดเทศกาลเข้าไปเอ้ยติดหมวก เชิญไหม
ตาฉันแล้ว
ไม่เชิญนะครับไม่เชิญนะถอยเก้าได้ไหมเก้าลูกเก้า ได้อยู่ซับ เจาะเอ้าไม่สาบนะ ใจร้าย <laughs> ไม่สาบเฉยเลย เปิดเทศกาลนิดนึง ขังฟองสบู่ไหม มับไม่ขังนะ ยังไง ตัดการไหมเนี่ยตัดการไปยังโอ้ยตัดทันที
ยอด
กลับเมืองอ้าวกลับเมืองนะครับกลับเมืองหลุนบัตรเชิญ เชิญไหมเนี่ยโอ้ยกเลิกการเชิญทุกคนโอ้โหทำไมโดนยกเลิกการเชิญนะ อ่า เปิดเทศกาล ถ้า <laughs> ไม่โดนยกเลิกเชิญได้เรียบร้อยเลยไนกี้เนี่ย อ่า ป่าดาบนะโดนก็ปีแล้วติดนะครับระเบิดลงเออ
สร้างแลนด์มาร์ค
ยังไง ถอยสิบสอง
สิบสอง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอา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  อ๋อถอยลงหลุมดำเราแหมไร้กาดไร้กาด อืมป่าดาบ
สร้างแลนด์มาร์ค
โลแตกเลยนะ กลับเมืองปั๊บขังคุกปะเนี่ยไม่ขังนะ ฉันจะรอดไหมเนี่ย <laughs> ยังไง
สร้างแลนด์มาร์ค
อัดโดกระปี้ติดอืมระเบิดลง ระเบิดลงระเบิดลง ยังไงกับดักวางใบแดงนะ มีอะไรมีอะไร
double สอง
อือหือวาบเลยไม่วาบนะเด้งดึงเด้งดึงโอ้โหกันสาบเมื่อกี้เหมือนจะกันสาบนะ อืมเอาเรื่องเลยนะไนกี้เนี่ย สาบไปนิดนึงเอางานเข้า อืม <laughs> งานจะเข้าแล้ว อืม ป่าดาบ ป่าดาบไปแล้วนะ ยังไงเนี่ย กลับเมืองโอ้โห เชิญ โชะโอ้โหโดนตัดรีชาร์จนะโอ้โหเอฟเฟกต์ก็มา งามไส้
ไม่นะ
อืม
สร้างแลนด์มาร์ค
เอ้า เกิดอะไรขึ้น
ตาฉันแล้วใช้การป้องกันไหม
กันวิกออกเหรอ <laughs> เดี๋ยวนะ อ๋อโดนก๊อปปี้ผมติดเลยโดนกันวิกเขานะโอ้ย ผมจะทำไงเนี่ยโอ้ อยู่ยากเลยทุกคนโดนเอฟเฟกต์เนี่ยเนี่ยเนี่ยโดน โดนนี่เข้าไปน่ะ อยู่ยากเลยอยู่ยากเลยไปไหนดีเนี่ย แล้วไปต่อยลงแลนด์มาร์คทำไมล่ะลูกเอ้ย อ่า สามสิบแปด เอ็ม พอใจพอใจเออ
ไม่นะ
ขอสาบทุกทีได้ไหมเนี่ย ขอสาบทุกทีได้ไหม อืม โจ๊ะโอ้โหไม่สาบเหรอไม่สาบนะไม่สาบ โดนปลาดาบเข้าไปนะ ถอยสิ ทรมานเหลือเกิน <laughs> โดนโดนนี่เข้าไปน่ะ โดนในเนี่ยเอฟเฟกต์อันตรายเข้าไปไอ้ไม่กันกลางคุก
สร้างแลนด์มาร์ค
อืม เออ สิบเจ็ด เอ็ม โอ้โหสบายสบายนะแต่จะโดนกระจกวิกแล้วอ่ะ <coughs> สู้ไนกี้ไม่ได้นะทุกคน มันร้ายไนกี้มันร้าย อ่ะเป็นไงมั่ง โทพัสซัมเมอร์กับบัตรเชิญหุ่นไล่กาฟองสบู่มันก็พอเล่นได้นะ พอเล่นได้อยู่พอสู้กับชาวบ้านก็ได้อยู่แต่ว่าสู้ไนกี้ไม่ได้นะอ่ายังไงก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะถ้าสนใจที่นี้ก็ไปตามหากันได้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย